นี่ค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูบ้านหลังที่เปิดใหม่กันนะคะ ค่อยเดินดูบรรยากาศด้านหลังเราเฮ้ยสวยมากนะคะที่นี่ค่ะ พาไปเดินดูบรรยากาศด้านหลังเปิดใหม่นะคะนี่มีต้นมะพร้าวด้วยนะตรงเนี้ยไปค่ะ ดูด้านหลังกันค่ะ นี่ค่ะที่พักเปิดใหม่ สวยไฉไรมากค่ะ ทางเดินแบบเลิศเลอ perfect ระหว่างนั้นเราก็จะเห็นบรรยากาศด้านข้างนะคะ สวยประจักษ์มากค่ะ โอ้ย วิวตรงนี้ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย มุมนี้ก็สวยเหมือนกัน นี่ค่ะ ตัวบ้านนะน่ารักมาก มีอ่างอาบน้ำด้วยค่ะ ไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะคะ ลองสอบถามเพจหุบเขาดอยสกาดกันได้เลยนะคะ หุบเขาหมอกดอยสกาดนะคะ งามนะแม่เนาะ
งามเจ้า
เฮ้ยเขาเป็นห้องเดียวมันก็
ข้างในว้าวมากเลยนะเจ้า
แต่กา
อ้าวเปิ้นก็เป็นจีห่วงแล้วถ้าเปิ้นล็อกไว้เสียเฮามันจะได้ง่ายอย่างเสียหายเนาะก็ล็อกก็ล็อก
แม่เนาะเฮ้ย
ว้าวเลย
อุ้ย
เจ้า
ข้างในสวยไฮโซมากค่ะ โอ้ my god
งามโอเคเลยอ่ะ
Amazing World
อืม
สวย มีโต๊ะเครื่องแป้งพร้อมแต่งหน้าแห่งความสวยเขาได้เลย นี่เนี่ยอืมมีโซฟงโซฟาเนาะ พัดลมนะเจ้า โอ้ยสวยจังเลยข้างใน ออกมาข้างนอก